ถึงเวลาข้าวเที่ยงแล้ว เฮ้ วันนี้เป็นอะไร หืม ทำทำยากิโซบะงั้นเหรอ โอเคได้ เรามาเริ่มทำกัน ทำอะไรอยู่อ่ะ มันหันไม่ออก ก็โอเคแหละ มีอะไรนะ น้ำซอสให้สาม เส้นอีกสาม แปลว่าห่อหนึ่งมีสามแพ็คเนาะ วิธีทำก็ อะไรอะ ผัดไปเรื่อยๆก็เสร็จเองนี่หว่า นี่ทำง่ายสุดๆเลยนี่เนาะ มันแทบจะสำเร็จรูปเลยนี่ แค่ต้องการผักต้องการเนื้อมาใส่เพิ่ม ไม่น่ายาก เออ ไม่ขึ้นไฟเลยฮะ พอดีว่าปลั๊กมันเปิดไม่ติดอะทำไงดีอะขอคิดดูก่อนได้ไหมอะไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอเนี่ย ข้ารู้แล้ว ข้าจะขอให้ท่านดับเบิลเอ็กมาช่วย แค่เพียงมีแสงจันทร์ท่านดับเบิลเอ็กจะแสดงความสามารถที่แท้จริงให้ทุกคนดู เพียงยิง Twin Satellite Cannon เท่านี้เราก็จะทำอาหารต่อได้แล้วล่ะ นี่มันกลางวันไม่ใช่เหรอ จบข่าว บอกแล้วแต่แรกไม่ใช่เหรอว่าทำข้าวกลางวันน่ะ งั้นให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฉันจะจุดไฟให้เตานี่เอง อ๋อ ติดแล้ว สงสัยเสียบปลั๊กผิดน่ะ ไม่คุยได้แล้ว เบคอนเซเว่นกับสลัดเซเว่น ต้องหั่นมันหรือเปล่า เอาล่ะนะ นี่น้ำมันเคลือบกระทะเล็กน้อย เอาให้มันเคลือบพอ เคลือบเคลือบเคลือบ พอมันเคลือบแล้วก็ใส่เบคอนลงไป ผมมีเบคอนที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆกับเบคอนแผ่นนะ เบคอนแผ่นผมเอาไว้โปะหน้านะครับ ต่อไปก็ฉีกน้ำซอสลงไปผัดด้วย เอาผักลงไปผัด โว้ไฟต้องเบากว่านี้นะเนี่ย เบาไฟหน่อย เบาไฟหน่อย ต่อไปคือเบคอน อือหือ ไฟเบาไปอีก เทใส่เบคอนไปเลย นะ ผัดให้เนื้อสุกก่อนนะครับ เพราะเส้นมันสุกตั้งแต่แรกแล้ว โอเค สุดท้ายแล้วก็ใส่เส้นลงไปนะครับ นะ ใส่เส้น แล้วค่อยๆคนให้เส้นแตกนะฮะผม กลับ กลับของที่สุกแล้วแล้วซอสขึ้นมาด้านบนให้คลุกเคล้ากับเส้นทั้งหมดเลย โอเค เสร็จแล้วก็ใส่จาน ฮ่าเสร็จแล้วเห็นไหม น่ากินมากเลย โอเค อันนี้ผมใส่เพิ่มตามใจชอบนะ ผมจะใส่หมึกแห้ง <laughs> กุ้งแห้ง <laughs> แล้วก็ปูแห้ง ปูแห้งมันไม่มีนี่หว่า เอา เอาไงดี อ่า ใครอยากใส่ของแห้งเพิ่มๆอร่อยๆก็ไปเลยร้านอร่อยของฝาก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า สอง หก หนึ่ง ศูนย์ เขาตะเกียบ โอเคครับ